สวยอยู่เลยครับวินเทจ RM ครับ โอ้โห เสียงมันคลางดีว่ะ เนี่ยผมชอบ RM 2 คันเนี่ยสุดยอดเลยเนี่ยสีเหลืองเนี่ย เดิมๆอยู่เลย นี่ แล้วกำนันจิ๋วไปไหนแล้วอ่ะ35
200ครับด่วนนะครับเข้า gate start เลยครับ VV 60 up ครับมารอหลัง gate start เลยครับ ต่อด้วย KX 140 150 ครับ
อ้าวสลับสับเปลี่ยนกันแล้วเนี่ยกันหน้า3 คันเนี่ย เอาแล้ว โอ้โห ไอ้ดำหรือเปล่าวะ กำนันกูหายเงียบเลยกำนันจิ๋วขับรถให้ โอ้โห รถขนาดนี้มีทั้งหมดทั้งบี้เลยนะ มี TX ด้วย TX ก็ลงด้วย ลงโดนติดไปแล้ว เรียบร้อย ผสมไม่พอลูกสูบติดไปแล้ว คันไหนพังขายบอกนะครับ คันไหนพังขายบอกครับ มาเลย กำนันจิ๋วมาด้วยนะครับไปก็ RM เลย
200รอ gate start เลยครับ
เอาเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไอ้เบิ้ม ไอ้เบิ้มจะพังเลยลูกสูบจะติดเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
สามรอบสนามนะครับนายโมโตครับ
เอาแล้วไปแล้วบล็อกร้อยออกแล้ว
VIP กิติศักดิ์กิติมศักดิ์นำรถเข้า gate start เลยครับ แล้วต่อด้วย KX 140 150นำรถมารอหลัง gate start เลยครับ ตลาดยางเดิมไม่เกิน125มารอหลัง gate start เลยครับ
ตักกี้ดูแล้วใช่ไหมเกตสตาร์ทอ่ะบล็อกล้อแล้ว
ดูนะครับดูนะครับ
โอเคขอบคุณครับ โอ้ช็อตโอเพน ช่างลงดออาช่างลง เชียงใหม่อาชีพ500เดี๋ยวเขาก็พูดอีกช่างลง500ช่างลง500 789ในเอกอาร์ออฟเชียงกงรถมือ2 25จุ้นไชยปราการ 26ไกด์59นิก78เอ็ม98เป็นแม็กแมน009ชักเต๋าตอเกษตร59ปื้มเบอร์0ปอนแล้วก็จ้ำครับ มาแล้วครับ นำมาเป็นอันดับที่หนึ่ง ไปยังไง โอ้โห รถมึงน่ะมันไม่เด้งเลยนะ มึงเอาไม้ถากไม้ไปทำโชคหรือไง เฮ้ย ไอ้ทหารก็เบส ขี่ยังไงไม่โดนละมึง ใส่ชุดทหารมาด้วย ดูรถมึงแต่ละคันไอ้โน่นไปนอนกองอยู่โน่น ทำไมมึงไม่มีพวกเลยหรือไงไม่มีใครช่วยมึงเลยเขาสมน้ำหน้ามึงตาปิบๆไม่มีใครช่วยมึงเลยตายกูจะบ้าตาย โอ้ยไปช่วยเพื่อนมันก็ได้หรอ ดูไอ้ชุดทหารกูโน่น เดี๋ยวเถอะถ้ามึงขี่ไม่ดีนะ กูจะไปให้มึงเฝ้ารากมะม่วง มาแล้วอันดับที่หนึ่ง มาแล้ว ไกลไปแล้ว1กับ2 1 2ไปแล้ว4 4ไปแล้วอันดับ3ไอ้ทหารกูมายังไอ้เหม็นมายังวะ เดี๋ยวมึงขี่ไม่ดีมึงไปเฝ้ารากมะม่วง เนี่ยโชคมันไม่เด้งเลยรถมึงอ่ะ มันไม่ดูดเลยนะกระเด้งอย่างเดียวอ่ะตูดเขียวหมดมึง มาแล้วไอ้เหม็นมาแล้ว ไอ้เหม็นมาแล้วครับ เหม็นไป เหม็นยาวนี่ นี่เป็นไงตูดงอนไปเลยตูดมึงไม่โกรธใครมาเนี่ยงอนจ้ะ เอาไม่เด้งเหมือนกัน789ไปยาวไปเอกอาร์ออฟเชียงกงรถมือสอง
KX 140150นำรถเข้า
เอา
gate start เลยครับ KX 140150นำรถเข้า gate start เลย